สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับการเดินหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ล่าสุดนะคะ ในส่วนของกมธ.ออกมาแจ้งข่าวดีค่ะ ว่าจะมีการเร่งจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละเจ็ดร้อยบาท พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศหลายคนก็เริ่มที่จะสงสัยนะคะว่าไร่ละเจ็ดร้อยบาท เป็นวงเงินเดียวกันกับไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือไม่ และเมื่อไหร่จะมีการจ่ายเงินแล้วจะตัดเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทออกไปเลยหรือเปล่า วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชม Esan Zap ก็จะมีชี้แจงในส่วนของการจ่ายเงินไร่ละเจ็ดร้อยบาทที่มีกระแสข่าวแล้วก็กมธ.ออกมายืนยันว่าจะได้รับสูงสุดครัวเรือนละ สามพันห้าร้อย บาท โดยล่าสุดนะคะ ในส่วนของกมธ.ออกมาแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้โดยกมธ.นะคะได้มีหนังสือด่วนที่สุดค่ะคุณผู้ชมส่งถึงกรมการข้าวนะคะ โดยอธิบดีกรมการข้าวนายณัฐกิจของทิพย์สำหรับเร่งช่วยเหลือหรือว่าจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละเจ็ดร้อยบาท เมื่อมีกระแสข่าวแบบนี้ออกไปพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็เริ่มที่จะสงสัยแล้วว่าเป็นวงเงินอะไรค่ะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม รายการด้วยกัน หนึ่ง ก็คือไร่ละเจ็ดร้อยบาทจากวงเงินของกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท สอง ก็คือโครงการจากทางกระทรวงพาณิชย์ คือโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพียงแต่ว่าของกรมการข้าวมีประเด็นแบบนี้ค่ะจากประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศสงสัยไร่ละเจ็ดร้อยบาทจะมาแทนที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือไม่นะคะ ซึ่งกรมการข้าวได้ชี้แจงโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เคยมีข่าวในเรื่องของวงเงินตรงนี้จะจ่ายผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ห้าพัน แห่งทั่วประเทศด้วยวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท เป็นโครงการที่สนับสนุนในส่วนของเงินนะคะ อุดหนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ไปจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อใช้ในการลดต้นทุนการผลิตข้าว ศูนย์ข้าวชุมชน แต่ด้วยทางสำนักงบประมาณค่ะ เห็นว่ารายละเอียดของโครงการตอนนี้ที่ทางกรมการข้าวเสนอ แล้วก็มีงบประมาณลงมาตอนนี้ยังคงไม่ชัดเจน แล้วก็ในช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนา ผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนค่ะ กำลังประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัย ภัยพิบัติต่างๆนะคะ จึงจำเป็นต้องให้โยกงบประมาณดังกล่าว หรือว่างบประมาณจากกรมการข้าวเนี่ยค่ะ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทนะคะ คุณผู้ชมมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรสำหรับเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นะคะคุณผู้ชมประมาณอยู่ที่ สี่จุดหก ล้านครัวเรือนเพื่อเป็นต้นทุนในการผลิตและในหนังสือยืนยันว่าให้จ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะชาวนาผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้โดยไม่จ่ายเงินผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนั่นเองค่ะ ส่วนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทจ่ายสูงสุด ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนนะคะแล้วก็ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั้นก็ยังมีอยู่เพราะว่าโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็นโครงการของทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะมันคนละโครงการกันนะคะเพราะว่าโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเขาจะไปพ่วงกับโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่เป็นมาตรการคู่ขนานกันนะคะเพราะฉะนั้นจะยังคงมีเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมก็จะนำเสนอในครม.ในลำดับต่อไปโดยทางกระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสรุปง่ายๆคือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวลุ้นรับเงินสามเด้งสามรายการด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะหรือว่าข้าวห้าชนิดค่ะก็มาตรการคู่ขนานอย่างเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทของทางกระทรวงพาณิชย์ซึ่งทั้งสองโครงการนี้ผ่านที่ประชุมนบขมาแล้วแต่ว่ายังไม่ส่งเข้าครม.รอติดตามการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนไร่ละเจ็ดร้อยบาทวงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทเป็นของกรมการข้าวที่ทางสำนักงบประมาณมีหนังสือด่วนที่สุดให้จ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว สี่จุดหก ล้านครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยไม่จ่ายผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้นะคะงบประมาณก็ยังผกผันอยู่ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าวันเวลาในการจ่ายเงินแล้วก็ค่าใช้จ่ายวงเงินตรงนี้จะได้รับการสนับสนุนออกมาอย่างไรเมื่อไหร่วันไหนซึ่งทางช่องก็จะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนค่ะนี่คือความเป็นไปเป็นมาล่าสุดสำหรับการดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินจากกรมการข้าวในโครงการลดต้นทุนการผลิตไร่ละเจ็ดร้อยบาทนั่นเองค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ